สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องนะครับ ช่องพระเครื่องมหานิยม EP ที่ 406 นะครับ EP ที่ 406 นะครับ มีพระเก่าๆพระสวยๆพระสะสมนะครับ มานำเสนอ 28 รายการนะครับ รายการที่ 1 ถึงรายการที่ 21 รายการละ 200 บาทนะครับ รายการที่ 22 ถึงรายการที่ 28 เป็นรายการพิเศษนะครับ รายการละ 300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946126168 Line ID ใช้เบอร์ 0864170235 นะครับ จัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะครับ เก็บปลายทางไม่มีบวกเพิ่มครับ มาเริ่มกันที่รายการที่ 1 เลยนะครับ รายการที่ 1 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ มีมวลสารนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 2 นะครับ รายการที่ 2 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อพุนๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 3 นะครับ รายการที่ 3 นะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ นางพญาเนื้อดินเก่านะครับพี่ เนื้อดินเก่าๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 4 นะครับ รายการที่ 4 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อนวลๆเนื้อเก่าๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 5 นะครับ รายการที่ 5 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ ออกวัดห้วยเขนนะครับพี่ เนื้อโลหะนะครับ เก่าสภาพใช้นะครับ เนื้อมันๆเลยนะครับ ต่อไปรายการที่ 6 นะครับ รายการที่ 6 นะครับ สมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อผงลงรักนะครับ เนื้อนวลๆเนื้อมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 7 นะครับ รายการที่ 7 นะครับ พระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับพี่ หลังแบบนะครับ เนื้อแตกลายงานนะครับ ต่อไปรายการที่ 8 นะครับ รายการที่ 8 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เนื้อหาเก่าๆแก่งๆเลยนะครับพี่ เนื้อหนึกนุ่มนะครับ ต่อไปรายการที่ 9 นะครับ รายการที่ 9 นะครับ หล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะเนื้อมันๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่ 10 นะครับ รายการที่ 10 นะครับ สมเด็จบางขุนพรหมนะครับ มีมวลสารนะครับพี่ผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เนื้อแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่11นะครับ รายการที่11นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ น่าจะเป็นรุ่นปืนแตกนะครับพี่ รุ่นปืนแตกเสียนโตนะครับ องค์พระล่ำๆเลยนะครับ เนื้อโลหะเนื้อมันๆนะครับ ต่อไปรายการที่12นะครับ รายการที่12นะครับสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ลงรักนะครับพี่ เนื้อผงลงรักนะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่13นะครับ รายการที่13นะครับ ปั๊มเตารีดหลวงพ่อทวดนะครับ ใต้ฐานตัวทอนะครับ เนื้อโลหะเนื้อขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ หลังหนังสือนะครับ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับ ต่อไปรายการที่14นะครับ รายการที่14นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อผงลงรักนะครับพี่ เนื้อหาเก่าๆนะครับ เนื้อมันๆเนื้อแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการที่15นะครับ รายการที่15นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับ เนื้อโลหะเก่าขึ้นสนิมเขียวนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่16นะครับ รายการที่16นะครับสมเด็จพิมพ์ฐานแซมนะครับ ลงรักนะครับพี่ เนื้อนวลนวลอมเหลืองนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่17นะครับ รายการที่17นะครับหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะครับ หล่อโบราณพิมพ์นิยมนะครับ เนื้อโลหะนะครับพี่ เนื้อมันๆเนื้อฉ่ำๆนะครับ ต่อไปรายการที่18นะครับ รายการที่18นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับพี่ ด้านบนมีรอยกระเทาะนะครับ ต่อไปรายการที่19นะครับ รายการที่19นะครับพระผงสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะครับ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่20นะครับ รายการที่20นะครับสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อหาเก่าๆแก่งๆนะครับพี่ ต่อไปรายการที่21นะครับ รายการที่21นะครับสมเด็จเกศชัยโยนะครับ พิมพ์7ชั้นอกล่องหูบายสีนะครับ เนื้อว่านสบู่เลือดนะครับพี่ เนื้อมันๆนะครับ ต่อไปเป็นรายการพิเศษนะครับรายการละ300 บาทนะครับ รายการที่22นะครับ พระปิดตาเนื้อชินตะกั่วนะครับ เนื้อชินเก่าๆนะครับพี่ ด้านหลังจานยันนะครับ ต่อไปรายการที่ 23 นะครับ รายการที่ 23 นะครับ พระซุ้มกอนะครับ พระซุ้มกอเมืองกำแพงเพชรนะครับพี่ เนื้อดินนะครับ เนื้อเก่าๆนะครับ ต่อไปรายการที่ 24 นะครับ รายการที่ 24 นะครับ หลวงพ่อโตเนื้อดินนะครับ เนื้อดินลงรักลงทองนะครับพี่ เลี่ยมกรอบมาพร้อมบูชานะครับ ต่อไปรายการที่ 25 นะครับ รายการที่ 25 นะครับ รูปหล่อโบราณหลวงพ่อทวดนะครับ เนื้อโลหะเก่าๆขึ้นสนิมเขียวนะครับพี่ หลวงพ่อทวดพระนิรันตรายนะครับ ต่อไปรายการที่ 26 นะครับ รายการที่ 26 นะครับ พระกิ่งหล่อโบราณนะครับ หล่อโบราณเนื้อชินตะกั่วนะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับพี่ ใต้ฐานอุดกิ่งนะครับ ต่อไปรายการที่ 27 นะครับ รายการที่ 27 นะครับ พระนางพญาเนื้อดินนะครับ นางพญาเมืองพิษณุโลกนะครับพี่ มีเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับผุดขึ้นตามพื้นผิวองค์พระนะครับ เลี่ยมกรอบเก่าแตกลายงานะครับ ต่อไปรายการสุดท้ายนะครับ รายการที่ 28 นะครับ รายการสุดท้ายนะครับ สมเด็จพิมพ์คะแนนนะครับ เนื้อผงนะครับพี่ เลี่ยมกรอบเก่านะครับ เนื้อหาเก่าๆนะครับ ก็ครบทั้ง 28 รายการแล้วนะครับ ดูแล้วชอบและถูกใจตรงไหนนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาที่เบอร์ได้เลยนะครับ หรือแอดไลน์เพิ่มเพื่อนมาดูรูปภาพพระเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ฝากพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ สวัสดีครับ